ลองผมผม ย้อนแสงไปหน่อยวิดีโอ
ไอ้ช้างน้อยตัวจริงเลย ย้อนแสงก็สวยดี
มีคนอยู่ครับคุณช้างน้อย สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับท่าน ช้างน้อยเหรอ
นี่แหละ
อืมครับ สวัสดีครับท่าน ไปไหน เฮ้ย สวัสดี
ไม่ทักไม่ทายกันเลยนะ
สวัสดีช้างน้อย เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนเนี่ย ไปไหน เออไม่ต้องมานะ ในรถเนี่ย อืม ช้างน้อย ครับ ครับผม
อย่า อย่าชนะอย่านะ
ช้างน้อย
ช้างน้อยเนี่ย
สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับท่าน ช้างน้อยเหรอ
นี่แหละ
อืมครับ สวัสดีครับท่าน ไปไหน เฮ้ย สวัสดี
ไม่ทักไม่ทายกันเลยนะ
สวัสดีช้างน้อย เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนเนี่ย ไปไหน เออไม่ต้องมานะ ในรถเนี่ย อืม ช้างน้อย ครับ ครับผม
อย่า อย่าชนะอย่านะ
ช้างน้อย
ช้างน้อยเนี่ย
อย่า
แน่ เดี๋ยวตีหัวโบ๊ะเลย เดี๋ยวตีหัวโบ๊ะเลย
สุขสันต์มาสุขสันต์นะเมื่อวาน เดี๋ยว เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวตีหัวโบ๊ะเลย
ไปกินกับเขาโน่นมันจะไปยุ่งกับเรา ตูใจ แหมไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าไม่ว่า ไม่ว่าครับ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  ไม่ว่าไม่ว่าช้างน้อย
หวยก็ไม่ถูกเลยอย่ามา นั่นกันอีก
ช้างน้อย ไม่ได้ว่าครับโทษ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 
<laughs>
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษไปครับ ช้างน้อยครับ ช้างน้อยครับ ไปหัวเนี่ย
ตีหัวตบหัวทีเลย ตบหัวโบ๊ะที
สวัสดีครับเออ
โอ้งาแหลมดีจังวะ
โอ้ โอ้โทษทีโทษทีพูดผิด
หืมตกใจไหม ตกใจไหม เออเออเอาเอาหน่อยเอา
อย่าเตะอย่าเตะโอ้โหห่างรถ นิดเดียวเอง
เอาหน่อยสิ
โทษครับผมขอโทษครับผมขอโทษผมขอโทษโอ้ย
<laughs>
หันกลับวับเลยอ่ะโอ้ยรู้เรื่องด้วย
เออ
ครับขอโทษครับ
โอ้โห ไม่ต้องซูมเลยซูมไม่ได้เลย
เออ
ไกลเกินช้างน้อย เออหนูนี่ หนูนี่ก็เล่นเข้าท่าอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับพอแล้วครับพอแล้วครับ เดี๋ยวแล้ว
เอาหน่อยก็ได้อะเอาเอาหน่อยเอาหน่อย
หวยไม่ออกเนี่ยมันออกสามศูนย์สี่ศูนย์เนี่ย
เออ เออหวยก็ไม่ออก สามศูนย์ออกสี่ศูนย์เลย
หลังรถเดี๋ยว มา อย่างรถแล้วสวัสดีครับ
ข้างหลังก็มาเลย
ไม่ใช่ขึ้นหลังรถ
อ๋อ
ใจหน่อย ว่า ว่ามันไม่ได้เลย
ดมๆก็หน่อยก็ได้ เออขนมหมดพอดีไว้ว่าจะให้กินขนม
ว่ามัน เกือกเลยอ่ะ
เออ
โอ้รู้ได้ไงเนี่ยรู้ภาษาด้วยเหรอ
เออ รู้ภาษาที่สุด
โอ้ดูเล็บหน่อยดิเล็บสวยเปล่าตัดเล็บมาเปล่า ช้างน้อยรูปหล่อ
เล็บ
ครับรอครับรอรอ
เล็บเข่าไม่หมด
เออไปแล้วเหรอเดี๋ยวพี่ มาเล่นกันไหม
แนะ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 
แน่ไปแล้วเด้อ ช้างน้อยโอ้ไม่น้อยนี่หว่า
<laughs>
ตัวที่เท่ารถเลย เออ เอามาอีกแล้ว มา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  มาอีกรอบก็ได้มา มาเร็ว เออสบายใจแล้ววันนี้ได้เล่นกับช้างน้อย
อืม
มาแล้ว มานี่มานี่
ตัดสินใจ ตัดสินใจนานแท้คิดนานแท้จะมาหรือไม่มาเอาให้แน่
ช้างน้อยมีเครื่อง
เฮ้ยช้างน้อยมีเครื่อง เดินหนีกันเฉยเลย
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
เออกลับมาก่อนกลับมาก่อน ว่า
ร้ายกันนะช้างน้อยเนี่ยร้ายกันนะ
เดินหนีเออ
เคยทำคนกันไหมเหรอ
ทำสิไอตัวนี้ซัดซี่โครงหักซี่ซี่ยังไง
โอ้โห
ตัวนี้แหละ แล้วก็ไปล็อกคนกรีดยางเข้ามีดกรีดปลายงวงไว้น่ะสามแผล
ธรรมดา
นี่แสดงว่าช้างไปนู่นหมดเลยนะ ไปไล่ลังใช่ไหม
กินเลาะไปข้างบนครับ
ช้างน้อย
วัวถม
ช้างน้อย น้อยหน่อยน้อยน้อยหน่อยอ๋อนู่น
ไปละตรงตูดช้าง รู้ได้ไงว่าเราว่ามันนะ ว่าตูดใหญ่ปั๊บหันปุ๊บเลยอะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตัวนิดนิดนึง เดินตามทางไปโน่น ไอ้ตัวนี้เดินตามทางไปนะเดี๋ยว ดูมันจะไปทางไหน